อาร์เซนอลชนะ สี่ศูนย์ เลยเนี่ย เอเวอร์ตัน เอ้า เอเวอร์ตันแพ้ เฮ้ย นิวคาสเซิล สองศูนย์ เหรอ <laughs> แมนซิตี้แพ้ เอาว้ายพาเลซชนะว้าย พาเลซชนะพี่ พาพาเลซ พี่ชอบสวัสดีครับ กับพี่
จอมไปไหนพี่ไปด้วยได้ปะ
อ่ะเด็กซ้อนมา
ไปด้วยได้ปะ
ขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาหลังรถเลย
อัลฟาวาเลนทิส
ของดีนะ
นิ่ม
นิ่มนะ หมายถึงรถเหรอ
เหมือนลูกยิงของโจคิมยอนซัน เออ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปด้วย
เอาไม่อยู่แล้ว เอาไม่อยู่แล้วน้ำช่วยหน่อย
โอ้ย คุณจอม
เอาซ้อนโอ้มาซ้อนโอ้ย
ไปด้วยขอน้องไปด้วยอย่าทิ้งน้อง